บ่ายวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนงานปฏิรูปที่ดินในพื้นที่จังหวัดหนองคาย พร้อมมอบนโยบายแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อยกระดับและพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรในพื้นที่ สร้างเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน โดยมีนายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีกรมชลประทาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายปริญญา คัชมาตย์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 5 นายเฉลิมชัย ม่วงไหมแพร ผู้อำนวยการโครงการชลประทานหนองคาย และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมติดตามการลงพื้นที่ในครั้งนี้ ณ โรงเรียนฮั่วเคียวกงฮัก อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ในส่วนของกรมชลประทานได้จัดบูธให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดหนองคาย โดยยึดหลัก 9 มาตรการรองรับฤดูแล้ง ปี 2566/2567 ที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำหนด บริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุน และบริบทการใช้น้ำของประชาชนในพื้นที่